จะพามาชมรถกระบะ4ประตูยกสูงนะครับสวยๆสภาพเดิมๆสดๆ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับไอเพชรยนต์เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมรถกระบะเข้าใหม่สวยๆสดๆร้อนๆเมื่อกี้เลยนะครับเพิ่งแตะร้านเราไม่ถึง1ชั่วโมงนะครับเราก็มาทำรีวิวรถกระบะเข้าใหม่กันเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมรถกระบะ4ประตูยกสูงนะครับสวยๆสภาพเดิมๆสดๆนะครับบอกเลยว่ารถนะครับคัดคุณภาพเกรด A มาทุกคันแล้วนะครับให้ลูกค้าเลือกชมคัดสรรกันนะครับเดี๋ยวผมพาชมนะครับรถสภาพสดๆของเรานะครับเป็นยังไงสวยเดิมขนาดไหนนะครับสำหรับ2รุ่นนี้นะครับวันนี้จะมานำเสนอเป็นแบรนด์โตโยต้าก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมพาชมกันเลยนะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันที่คันนี้กันก่อนเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น Toyota Revo นะครับ Double Cab นะครับ 2.4 ตัว E นะครับยกสูงนะครับปี 2018 นะครับราคานะครับเพียง 635,000 บาทเท่านั้นนะครับลูกค้าได้รถกระบะ4ประตูยกสูงนะครับสภาพสวยๆปีใหม่นะครับพร้อมใช้งานนะครับและบอกเลยนะครับว่าคันนี้สวยมากนะครับสภาพเดิมสดทั้งคันนะครับมาพร้อมกับชุดแต่งนะครับแบบล้นๆนะครับแบบล้นๆเลยนะครับเดี๋ยวรายละเอียดคันนี้เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมพาดูกันคร่าวๆนะครับผมพาดูกันคร่าวๆนะครับสำหรับรูปโฉมคันนี้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับเป็น Toyota Revo นะครับคันนี้นะโฉมหน้าดุๆกระจังหน้าเป็นสีดำนะครับเจ้าของเดิมนะครับใส่ชุดแต่งมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นชุดแต่ง TRD นะฮะเป็นชุดแต่ง TRD นะครับมาพร้อมกับไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับพร้อมกับไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับและมีไฟ Daytime Running Light นะครับอยู่ที่ด้านในนะครับสวยงามนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับสวยๆเลยนะครับมีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเจ้าของเดิมนะครับ ติดซุ้มล้อมาให้แล้วนะครับสวยมากนะครับทั้ง4ด้านเลยนะครับทั้ง4ล้อเลยนะครับก็เป็นซุ้มล้อสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของล้อแม็กคันนี้นะครับเป็นล้อแม็ก RE 30นะครับขอบ18สีน้ำตาลไหมนะฮะเป็นงานพรีเมียมนะครับสำหรับตรงนี้นะปั๊มเบรก Brembo นะครับสีฟ้าสวยงามนะครับในส่วนของยางเป็นยางปี 2019 นะครับสัปดาห์ที่ 10 ยางใหม่ๆนะครับเป็นยางหน้ากว้างนะครับดอกยางเหลือๆนิ่มๆพร้อมใช้งานช่วงล่างเดิมแท้นะครับจากโรงงานเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับรับประกันคุณภาพนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมมาไวๆนะครับวันนี้พาดูแบบไวๆนะครับคันนี้ก็มี ที่เหยียบให้นะครับคือบันไดทางขึ้นนะครับเป็นสีดำนะครับติดมากับตัวรถเช่นเดียวกันนะครับติดฟิล์มนะครับกันสาดให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับฟิล์มหนาประมาณ 80% นะครับสำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวผมพาดูรอบๆคันนี้กันก่อนนะครับให้ดูถึงความสวยความเดิมความสดนะครับบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับรถเดิมๆยังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะครับแม้แต่ล้างเรายังไม่ได้ล้างเลยนะเราเข้าร้านปุ๊บเราจอดนะครับมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมได้เห็นสภาพเดิมเลยคันนี้นะครับไม่มีกันชนหลังนะครับไม่มีกันชนหลังนะครับทางเจ้าของเก่านะครับถอดออกนะครับ แล้วในส่วนของท่อนะครับเป็นท่อแต่งนะครับท่อแต่งนะครับจิ๋วท่อซิ่งนะครับจิ๋วท่อซิ่งนะครับบอกเลยว่าท่อสวยๆนะครับปลายท่อนะครับเป็น ไทเทนะครับเป็นไทเทนะครับรถเดิมนะครับสภาพเดิมไม่ได้ทำเครื่องนะครับตกแต่งภายนอกเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้นะครับด้านหลังมาพร้อมกับกล้องให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นเครื่องขนาด 2004 ตัว E นะครับหรือว่าตัวรองท็อปนะครับในส่วนของแม็กไลเนอร์ต่างๆนะครับเดิมๆแท้ๆจากโรงงานนะครับร่องรอยการใช้งานนะครับไม่เยอะนะครับไม่ใช่รถบรรทุกของหนักนะครับสำหรับคันนี้นะสวยมากนะครับได้เป็นสีขาวมุกนะครับสำหรับ Revo คันนี้นะครับด่วนเลยนะครับด่วนเลยนะครับบอกเลยว่ามาไวไปไวแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้สวยมากนะครับมาเดี๋ยวผมพาดูด้านในคันนี้กันแบบคร่าวๆก่อนนะครับให้ดูถึงสภาพความสดความเดิมนะครับสำหรับรถที่เพิ่งเข้าร้านเรามานะครับว่าจะสวยเดิมขนาดไหนนะฮะ มาดูในส่วนของด้านในนะครับเป็นโทนสีดำล้วนนะครับหน้าจอเป็นแบบ Android Touch Screen นะครับพวงมาลัย multifunction เรียบร้อยนะครับไมล์คันนี้อยู่ที่ 160,000 โลนะครับ 160,000 โลนะครับตัวเบาะนะครับเป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้านะครับ มี 2 โหมดนะครับสำหรับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดหัวเกียร์เป็นหนังตกแต่งสวยงามเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับมีโหมด Eco Mode และ Power Mode เลยนะครับก็เลือกใช้กันตามสถานการณ์ได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะสภาพด้านในเดิมๆสวยๆนะครับยังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะครับในส่วนของเบาะนะครับสวยมากนะครับไม่มีร่องรอยการขาดเลยนะครับการเสื่อมสภาพไม่มีนะครับเป็นเบาะเดิมๆแท้ๆจากโรงงานเลยนะสำหรับเบาะคันนี้นะครับมาถึงปุ๊บเราพารีวิวพาชมกันเลยนะครับสำหรับรถใหม่เรานะครับบอกเลยว่าสวยมากนะครับคันนี้สวยมากนะราคาเพียง 635,000 บาทเท่านั้นนะครับใครสนใจนะครับติดต่อเข้ามาเลยนะครับที่เบอร์ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับหรือจะเข้ามาชมรถเรานะครับคันนี้นะครับตั้งอยู่สำนักงานใหญ่นะครับกรุงเทพมินบุรีซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะครับบริษัทเพชรยนต์จำกัดนะเข้ามาดูได้เลยนะครับรถของเราคัดคุณภาพเกรด A ทุกคันนะครับคันนี้บอดี้เดิมสดเดิมสวยๆเลยนะครับไม่มีร่องรอยของการชนเลยนะครับรอยเบียดนะครับน้อยมากนะสำหรับคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่องกันเป็นแบบ sample กันดูก่อนนะครับสำหรับห้องเครื่องคันนี้นะว่าจะเดิมสดสวยนะครับตัวน็อตมีขยับบ้างไหมนะผมก็มาดูรถพร้อมกับคุณผู้ชมเหมือนกันนะครับก็รถเพิ่งถึงนะครับผมยังไม่ได้เช็คนะครับสำหรับคันนี้นะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับสำหรับเครื่องยนต์ 2004 นะครับเป็นเครื่องดีเซลนะครับเครื่องดีเซลนะครับสภาพห้องเครื่องยังไม่ได้ทำการทำความสะอาดแต่ใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่มีคราบขี้โคลนนะครับขี้ดินเปื้อนนะครับห้องเครื่องเดิมๆนะครับสดๆนะครับไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มเลยนะสำหรับคันนี้นะครับแบตเตอรี่ใหม่ๆนะครับเดิมๆพร้อมใช้งานนะครับแผ่นเพจนะครับสามารถตรวจเช็คได้นะครับรถมีประวัติศูนย์นะครับตรวจเช็คได้เลยนะครับไม่ใช่รถผิดกฎหมายอย่างแน่นอนนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับรถของเรานะครับเป็นรถคัดคุณภาพเกรด A ทุกคันนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะครับน้ำท่วมตัดต่อแต่งสีทำเครื่องอย่างแน่นอนนะครับเป็นรถเดิมๆนะครับจากโรงงานนะครับมีประวัติศูนย์ทุกคันสวยมากนะมาเดี๋ยวมาดูอีกคันหนึ่งนะครับคันนี้นะครับเป็น Toyota Revo Rocco นะครับปี 2018 นะครับเครื่อง 2004 ราคา 730,000 บาทนะครับ 730,000 บาทได้เป็นสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะครับฟังก์ชันด้านในครบๆล้นๆเช่นเดียวกันนะครับสภาพเดิมๆนะครับยังไม่ได้ทำการปรับสภาพแต่ใดๆทั้งสิ้นนะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟ Daytime Running Light เหมือนเดิมนะครับตกแต่งด้วยไฟเลี้ยวมาด้วยนะครับชุดโคมไฟใหม่ๆนะครับไม่มีเหลืองนะครับไม่มีเหลืองเลยนะครับเป็นชุดโคมไฟเดิมแท้จากโรงงานนะครับมาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบ LED นะครับมาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบ LED นะครับซุ้มล้อนะครับเดิมแท้โรงงานนะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับสีเดิมทั้งคันนะครับไม่มีการทำสีแน่นอนครับสำหรับคันนี้นะรอยตะเข็บต่างๆนะครับแนบชิดสนิทนะครับรอยเหลี่ยมสันคมชัดนะครับสำหรับคันนี้นะครับล้อแม็กเดิมนะครับเป็นแม็กสีดำนะครับ6รูนะครับติดมากับตัวรถนะครับในส่วนของแม็กนะครับเป็นแม็กขอบ17นะครับอันนี้ยางเป็นยางมากับตัวรถเลยนะครับปี 2018 นะครับสัปดาห์ที่ 34 นะครับในส่วนของดอกยางนะครับเหลืออยู่นะครับใช้งานได้อีกนะครับดอกยางเหลืออยู่ประมาณ 90% นะครับสำหรับคันนี้นะ กระจกนะครับมองข้างนะครับเป็นปรับพับไฟฟ้านะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ LED เช่นเดียวกันนะครับสำหรับคันนี้ก็ติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยนะครับขนาดประมาณ 60 รอบคันนะครับมาพร้อมกับกันศาสตร์นะครับ roll bar นะครับครบเลยนะครับบันไดทางขึ้นมีให้เรียบร้อยนะครับสำหรับตรงนี้นะยางเป็นยางดันลอปด้วยนะครับสำหรับคันนี้ก็เป็น Rocco นะครับปี 2018 นะครับราคา 730,000 บาทนะครับใครสนใจนะครับด่วนเลยนะสำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดรอบตัวรถคันนี้กันก่อนนะครับว่าให้ดูถึงความเดิมนะครับความสวยความสดของเขานะครับว่าน่าใช้งานขนาดไหนนะครับสำหรับหนุ่มๆนะครับสาวๆนะครับที่เป็นสายลุยนะครับห้ามพลาดเลยนะครับกับ Toyota Revo Rocco นะครับบอกเลยว่าสวยมากนะครับสวยมากนะ ในส่วนของฝากระโปรงหลังนะครับมีไฟเบรกดวงที่3นะครับคันนี้ก็มีกล้องนะครับติดมาเป็นที่เรียบร้อยนะ กับตัวรถเลยนะครับมีกันชนให้นะครับกันชนเดิมๆไม่มีรอยลักยิ้มรอยชนนะครับไม่มีรอยเฉียดเบียดเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับชุดโคมไฟท้ายเดิมๆนะครับสวยๆนะครับแม็กไลเนอร์นะครับเดิมนะครับเดิมนะครับร่องรอยการใช้งานน้อยมากนะครับไม่ใช่รถบรรทุกอีกแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะ สวยๆเลยนะครับสภาพเดิมทั้งคันนะสำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวภายในเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาชมนะครับผมพาชม นะเดี๋ยววันนี้เรารีบๆกันเลยนะครับบอกเลยว่ามาไวไปไวแน่นอนนะครับสำหรับกระบะ4ประตูของเรานะครับสวยมากนะครับสวยมากนะ อ่ะมาดูด้านในกันหน่อยนะครับในส่วนของด้านในนะฮะก็เป็นโทนสีดำล้วนเช่นเดิมนะครับดูดุดันนะครับดูลุยๆนะฮะดูลุยๆนะครับคันนี้มาอยู่ที่ 101,996 โลเท่านั้นนะครับ 101,996 โลนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับมีแอร์แบ็กคู่หน้าให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับในส่วนของชุดเครื่องเล่นนะครับหน้าจอเป็นแบบ touch screen นะครับคันนี้มีรู้สึกว่าจะมีระบบนำทางด้วยนะครับเกียร์นะครับเป็นเกียร์ manual นะครับ6 speed นะครับ6 speed แอร์ auto นะครับมี2โหมดอีกแล้วนะครับ Eco Mode แล้วก็ Power Mode นะครับก็เลือกใช้กันตามสถานการณ์นะครับในส่วนของเบาะคันนี้นะครับเป็นเบาะหนังเดิมแท้จากโรงงานสีดำนะครับในส่วนของเบาะคนขับเป็นเบาะปรับไฟฟ้า นะฮะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ เบาะสวยมากนะครับ สภาพของเบาะนะครับ ไม่มีเสื่อมสภาพเลยนะ ถือว่าเป็นรถที่ใช้งานน้อยมากนะครับ แล้วก็ดูแลรักษาค่อนข้างดีเลยนะครับ เป็นเบาะเดิมๆไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะครับ สวยมากนะสำหรับคันนี้นะครับ มาดูด้านหลังกันหน่อยนะครับสำหรับห้องผู้โดยสาร นะครับ ดูในส่วนของห้องผู้โดยสารนะครับ เป็นเบาะหนังสีดำแบบ 3 แถวนะครับ มีที่พักแขนให้นะครับ พร้อมกับที่วางแก้วนะครับ สวยมากสภาพเบาะเดิมๆแท้ๆจากโรงงานนะครับร่องรอยฉีกขาดไม่มีอีกแล้วนะฮะสวยมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังคันนี้นะครับ ก็มี ตู้แอร์ตู้ที่ 2 ให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีเลยนะฮะสำหรับคนที่นั่งหลังก็จะไม่ร้อนกันนะครับมาเดี๋ยวดูเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับ สภาพเครื่องยนต์คันนี้สวยสดเดิมขนาดไหน นะครับ ฝากระโปรงหนักอึ้งนะฮะบอกเลย อ่ะมาดูเครื่องยนต์คันนี้นะครับ ขนาดเครื่อง 2,400 ซีซีนะครับ 2,400 ซีซีเป็นเครื่องดีเซลนะครับ เครื่องดีเซลนะครับ สภาพเครื่องยนต์นะครับ แห้งสนิทไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะครับสำหรับคันนี้นะ ห้องเครื่องอาจจะมีฝุ่นเล็กน้อยนะครับ อย่างที่ผมแจ้งยังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะครับ แต่รถใหม่ๆ เดิมๆสดๆนะครับ ดูได้เลยนะครับ แผ่นเพจเดิมนะครับสติ๊กเกอร์มอกนะครับ ตัวน็อตฝากระโปรงนะครับ หรือน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาคานหน้านะครับ ไม่มีรอยขยับนะครับ ไม่มีรอยขยับนะ ย้ำอีกครั้งนะครับน็อตเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่มีรอยแกะรอยไขนะครับสำหรับคันนี้นะบอดี้เดิมสดนะครับ 100% นะครับ ไม่มีรอยเฉี่ยวชนนะครับสำหรับคันนี้นะรถสวยมากนะครับ หลุดมาได้ยังไงผมก็ไม่ทราบนะครับ ฝากระโปรงเดิมแท้นะครับ แผงฉนวนกันความร้อนอยู่ครบทุกจุดนะสำหรับคันนี้นะครับ ก็น่าสนใจอีกหนึ่งคันนะครับ ใครสนใจนะครับ รีบเข้ามาชม รีบเข้ามาดูกันได้นะครับสำหรับ Toyota Revo นะครับ 4 ประตูยกสูงนะครับ ทั้ง 2 รุ่น 2 คันนี้นะครับ บอกเลยว่ารถสวยมากนะครับ รถสวยมาก นะ โอเคนะครับ เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับ Toyota Revo นะครับ ทั้ง 2 คันนี้นะครับ คันนี้เป็น Toyota Revo 2.4E นะครับ ปี 2018 นะครับ ราคา 635,000 บาทเท่านั้นนะครับ ได้เป็นสีขาวมุกมาพร้อมกับชุดแต่งแบบเต็มๆล้นคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแม็กยางนะครับ ปั๊มเบรกนะครับ ท่อนะครับ คันนี้จัดมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ สนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เป็นรถ Toyota Revo Rocco นะครับ ปี 2018 เช่นเดียวกันนะครับ ราคา 730,000 บาทนะครับ คันนี้สภาพบอดี้เดิมสด 100% นะครับ ไม่มีแม้แต่รอยเฉี่ยวชนนะครับ ลองเข้ามาดูกันนะครับ ชอบคันไหนจับจองกันได้เลยนะครับสำหรับ 2 รุ่น 2 คันนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ ใครสนใจนะครับ เข้ามาดูนะครับ ด่วนนะครับ บอกเลยว่าอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับสำหรับ 2 คันนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ